อ่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่อยากให้ทุกคนได้กินได้ชิมได้ลองได้ใช้จริงๆจากใจจริงเพราะมันเป็น สินค้าที่แบบดีมากคือเป็นตัวที่ดีท็อกลำไส้ตับไตลำไส้หลอดเลือดให้คุณต้านอนุมูลอิสระให้ด้วยนั่นหมายความว่าคุณกินหนึ่งอย่างคุณได้เยอะมากนะแล้วใครที่เป็นคนที่เป็นริดสีดวงทวารหรือบางคนที่อ๋อตดเหม็นมากหรือขี้เหม็นมากนะคะพอลำไส้คุณมันไม่ไหวแล้วคุณเข้าใจไหมเพราะว่าเหมือนมันเหมือนท่อซึ่งแบบ เฮ้ยท่อสมมติท่อเป็นนี้ผนังของท่อโหสิ่งสกปรกมันเต็มเลยพอเวลาคุณตดหรือคุณอึมามันจะเหม็นมากเพราะว่าสิ่งสกปรกมันสะสมมาเป็นแรมปีแรมสิบปีแรมยี่สิบปีคุณไม่เคยล้างมาเลยเข้าใจความหมายไหมเออเพราะฉะนั้นคุณควรล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณให้สะอาดและสิ่งที่ตามมาคือคุณจะกินอาหารเสริมทุกตัวที่คุณอยากจะกินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเป็นสเต็มเซลล์ทั้งหมดถ้าเกิดคุณกินเข้าไปมันจะออกฤทธิ์ออกเดชได้ดีเพราะเขาเรียกฮะท่อที่มันจะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกตัวเข้าไปมันจะออกฤทธิ์ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันไม่ได้ผูกอะไรไปดึงสิ่งที่จะออกฤทธิ์ให้คุณอะ เข้าใจไหมเออเข้าใจไหม เออพยายามเข้าใจนะมันเหมือนหลอดเลือดสมมติอะสมมติเป็นหลอดกาแฟถ้าเป็นหลอดกาแฟที่มันเป็นมีหยากไย่เกาะข้างในคุณคิดว่าคุณดูดเข้าไปหยากไย่ติดปากเข้าไปไหม ใช่เหมือนกันวันนี้ถ้าสมมติหลอดคุณสะอาดคุณกินอาหารเสริมเข้าไปมันก็ปื๊ดเข้าไปทำงานได้ปื๊ดเลยโอเคไหมเออนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าสมมติคุณกินตัวนี้ตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณสะอาดทุกสิ่ง everything jingle bell จะออกฤทธิ์ออกเดชให้คุณได้ดีมากๆพี่ถึงแนะนำถ้าเกิดคุณจะกินอาหารเสริมของบริษัทใดก็ตามคุณควรกินนะคะ METOX เพื่อล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณก่อนแล้วคุณก็กินอาหารเสริมทุกตัวเข้าไป กินกี่กล่องคะแล้วแต่คุณเลยค่ะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเอาแล้วแต่ที่คุณความพอใจคุณเป็นมากแต่คุณรู้ตัวคุณอยู่แล้วว่าเฮ้ยกูขี้ทีไรเหม็นทุกทีเตะตดออกมาเหมือนทั่วเหมือนส้วมแตกนะคะคุณรู้ตัวคุณนะคะไม่มีใครรู้คุณหรือว่าเท้าเหม็นมากเลยนะคะบางคนแบบเหม็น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 จริงๆขนาดถอดถุงเท้ามาแบบหืมใครขี้วะ <laughs> เออคุณควรกินนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์วิดีโอไอ้แปะลิงก์ของบริษัทไว้คุณสามารถคลิกเข้าไปใต้นี้สมัครเป็นสมาชิกฟรีนะคะคุณสามารถไปซื้อราคาสมาชิกได้เลยราคาเต็มอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะราคาสมาชิกจำไม่ได้นะคะโอเคเนาะไปแล้วจ้ะ อย่าลืมนะเพื่อตัวเองนะคะ